มาดูกันที่สมาคมกีฬาแห่งจังหวัดจันทบุรีนะคะจัดการแข่งขันมหกรรมกีฬานักเรียนนักศึกษาประชาชนจังหวัดจันทบุรีประจำปี 2567 ค่ะ ที่สนามกีฬาองค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรีนายมนสิทธิ์ไพศาลธนวัฒน์ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีเป็นประธานเปิดการแข่งขันมหกรรมกีฬานักเรียนนักศึกษาประชาชนจังหวัดจันทบุรีประจำปี 2567 ซึ่งได้จัดริ้วขบวนอย่างงดงามในโอกาสนี้ได้มอบเกียรติคุณหน่วยงานที่สนับสนุนการจัดการแข่งขันมหกรรมกีฬานักเรียนนักศึกษาประชาชนจังหวัดจันทบุรีประจำปี 2567 มอบรางวัลเชิดชูเกียรติบุคคลที่สร้างชื่อเสียงทางด้านกีฬาให้กับนักกีฬาและผู้ควบคุมทีมที่ได้รับรางวัลจากการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ 38 นครสวรรค์เกม กีฬาแห่งชาติครั้งที่ 48 กาญจนบุรีเกม กีฬาคนพิการแห่งชาติครั้งที่ 38 กาญจนิกาเกม กีฬาอาวุโสแห่งชาติครั้งที่ 5 ชอนตะวันเกม และการแข่งขันกีฬานานาชาติ พร้อมกับมอบโล่ประกาศเกียรติคุณ เกียรติบัตร ผู้ฝึกสอนและนักกีฬายอดเยี่ยมประจำปี 2566 ด้วย ซึ่งทางด้านดร.รัฐวิทย์ ตั้งเกียรติพัชระนายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดจันทบุรีได้กล่าวว่าการจัดการแข่งขันมหกรรมกีฬานักเรียนนักศึกษาประชาชนจังหวัดจันทบุรีประจำปี 2567 ในครั้งนี้สมาคมกีฬาแห่งจังหวัดจันทบุรีร่วมมือกับจังหวัดจันทบุรีชมรมสโมสรกีฬาสังกัดสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดจันทบุรีและหน่วยงานทั้งทางภาครัฐและเอกชนร่วมกันมุ่งพัฒนาบุคลากรด้านการกีฬาไปในทิศทางเดียวกันมีคุณภาพและสามารถสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศชาติได้เพื่อเป็นการส่งเสริมและเสริมสร้างนิสัยการออกกำลังกายให้กับเยาวชนและประชาชนทั่วไปให้มีสุขภาพที่สมบูรณ์แข็งแรงและเล็งเห็นคุณค่าความสำคัญคุณประโยชน์ของการเล่นกีฬารู้จักใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ห่างไกลยาเสพติดเพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวและการประชาสัมพันธ์ด้านการท่องเที่ยวโดยการจัดการแข่งขันดังกล่าวสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดจันทบุรีให้ความสำคัญในการพัฒนากีฬาภายในจังหวัดจันทบุรีซึ่งกีฬานั้นหากต้องการให้เกิดความสำเร็จจำเป็นต้องมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องเพิ่มประสบการณ์ในการแข่งขันอีกทั้งเพื่อให้นักเรียนนักศึกษาประชาชนของจังหวัดจันทบุรีได้แสดงความสามารถด้านกีฬาและเป็นการค้นหานักกีฬาที่มีความสามารถเป็นตัวแทนจังหวัดจันทบุรีเข้าร่วมการแข่งขันในรายการแข่งขันต่างๆต่อไปทั้งนี้หลังจากที่ไฟในกระถางถูกจุดขึ้นนับเป็นสัญญาณของการแข่งขันมหกรรมกีฬานักเรียนนักศึกษาประชาชนจังหวัดจันทบุรีประจำปี 2567 อย่างเป็นทางการ